ท่อนไม้ที่ลอยออกไปได้ถึงทะเล ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอได้เห็นท่อนไม้ใหญ่นั้น ซึ่งลอยมาโดยกระแสน้ำคงคาหรือไม่ ได้เห็นแล้วพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายกราบทูล ภิกษุทั้งหลาย ถ้าท่อนไม้นั้นจะไม่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งใน หรือฝั่งนอก ไม่จมเสียในท่ามกลางน้ำ ไม่ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกเกลียวน้ำวน วนไว้ ไม่เน่าเสียลงในภายในไซ ท่อนไม้เช่นที่กล่าวนี้จักลอยไหลพุ่งไปสู่ทะเล เพราะเหตุว่าลำแม่น้ำคงคา โน้ม น้อม ลุ่ม ลาด เอียง เท ไปสู่ทะเล ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย แม้พวกเธอทั้งหลายก็ฉันนั้น ถ้าพวกเธอไม่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งใน ไม่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งนอก ไม่จมเสียในท่ามกลาง ไม่ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ ไม่เน่าเสียเองในภายในไซ พวกเธอก็จะเลื่อนไหลไปสู่นิพพาน เพราะเหตุว่า สัมมาทิฏฐิ มีธรรมดาที่โน้มน้อม ลุ่มลาด เอียงเท ไปสู่นิพพาน ครั้นสิ้นกระแสพระดำรัสแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นฝั่งในหรือฝั่งนอก อะไรชื่อว่าจมในท่ามกลาง อะไรชื่อว่าขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก อะไรชื่อว่าถูกมนุษย์จับไว้ อะไรชื่อว่าถูกมนุษย์อมนุษย์จับไว้ อะไรชื่อว่าถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ อะไรชื่อว่าเน่าเสียเองในภายใน ภิกษุทั้งหลาย คำว่าฝั่งในเป็นชื่อของอายตนะภายในหก คำว่าฝั่งนอก เป็นชื่อของอายตนะภายนอกหก คำว่าจมเสียในท่ามกลาง เป็นชื่อของนันทิราคะ ความกำหนัดด้วยความเพลิน คำว่าขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก เป็นชื่อของอัสมิมานะ ความสำคัญว่าเรามีเราเป็น คำว่าถูกอมนุษย์ คำว่าถูกมนุษย์จับไว้ ได้แก่ ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้ระคนด้วยพวกคฤหัสถ์ เพลิดเพลินด้วยกัน โศกเศร้าด้วยกัน มีสุขเมื่อคฤหัสถ์เหล่านั้นมีสุข เป็นทุกข์เมื่อคฤหัสถ์เหล่านั้นเป็นทุกข์ ประกอบการงานในกิจการที่บังเกิดขึ้นแก่คฤหัสถ์เหล่านั้นด้วยตน ภิกษุนี้เราเรียกว่า ผู้ถูกมนุษย์จับไว้ คำว่าถูกอมนุษย์จับไว้ได้แก่ ภิกษุบางรูปในกรณีนี้ ประพฤติพรหมจรรย์ โดยตั้งความปรารถนาเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่ง ว่าด้วยศีลนี้หรือด้วยวัตรนี้ หรือว่าด้วยตบะนี้ เราจักได้เป็นเทวดาผู้มีศักดาใหญ่ หรือเป็นเทวดาผู้มีศักดาน้อย อย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้ ภิกษุนี้เราเรียกว่า ผู้ถูกอมนุษย์จับไว้ คำว่าถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ เป็นชื่อของกามคุณห้า ภิกษุเป็นผู้น่า เน่าเสียเองในภายใน คืออย่างไรเล่า คือภิกษุบางรูปในกรณีนี้ เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทราม ไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้ว ก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะ ก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ ก็ปฏิญญาว่าเป็นคนประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าในเปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมม เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย ภิกษุนี้ เราเรียกว่า ผู้เน่าเสียเองในภาย